สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูความรู้สึกของเขา ฟืบโอ้โห เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะคะ อยากที่จะให้มันพัฒนาความสัมพันธ์นะ คนคนนี้นะคะ อาจจะยึดติดกับความคิดของตัวเอง หรือมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ หรือในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ เขาไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดตรงนั้นได้นะคะ เขาอาจจะติดปัญหาคนเก่าๆก็ได้ หรือเขาอยากที่จะพัฒนากับคุณนะ เห็นไหม รู้สึกว่าเหมือนเราก็ได้นะคะ ชื่อเห็นไหม ความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกเจ็บปวดมากๆเลย เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ อาจจะมีคำพูดหรือเคยหักหลังคุณก็ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะ เห็นไหมอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ เนี่ยเห็นไหมอยากที่จะเดินทาง